Ooh, ooh, you get to be someone.
ไทยซับสี่ ไทยนี่คุยนี่อีกตัวหนึ่ง ก็ดักซับห้าไทยซับสี่แบบนี้โอ้ยแม่แต่ละตัวฮีโร่ น่ารักทั้งนั้น กูไม่เห็นใครเล่นสลักมานานมากนะเว้ย แล้วกูก็ไม่เห็นไทยซับสี่มาเป็นชาติแล้วนะเว้ย
Noctis Noctis.
มึงดูแต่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 ละตัวที่มันเล่นดิมึงเห็นล่าสุดเกมไหนว่าในแข่งอะ แล้วคือน้องเขากด Bloodseeker มา มามาช็อตเดียวกับที่มันกด Slark อะแบบเหมือนรู้อะว่าว่าทีมกูจะกด Slark อะแบบ Bloodseeker มาใน phase เดียวกับ Slark กูกูกูเด้งอะและเกมนี้คือ ไอ้เหี้ย carry ก็ ใช้คำว่าเล่นไม่ได้เว้ย เล่นไม่ได้เลยเว้ย carry อะ ไม่กด Slark มาในเกมที่มึงเจอกอนดาถามว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มเว้ย เจอไทนี่กอนดา ไม่กดพวก carry ที่เล่นยังไงก็เกิดไม่ดีกว่าหรอวะ พี เอ อีกรอบยังได้นะเว้ย ถ้ากด Slark ไอ้แค่ตัวอย่างขยะไอ้สัตว์ เจอน้องเขาดูจอกับ Bloodseeker ใส่นี่ จะอ้วก pick สุดท้ายเป็นเทนอะมึงเคยเห็นปะล่ะกูไม่เคยเห็นเหมือนกันอะ last pick เทนอะไทเตอร์ซับสี่นี่ก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันหรือมันกดมาเพราะมันรู้ว่ากอนด่าวะ
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
แก่แล้วย้ายไปซับสี่ป่ะ
ไม่อะตำแหน่งไหนกูก็เก่งไอ้สัตว์ mid lane กูก็เก่งแค่ฮีโร่มันสู้ยากตัว mid มันอะ ไม่มีใครกด Windrun ยัด Void Spirit เว้ย ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ Void Spirit เก่งกว่า Windrun เยอะ
One hit.
จะตีอะไรอ่ะ
Normally, normally.
Hey.
Go, go, go.
เลือดมันเด้งไวยังวะ
I'm coming. Can you buy that?
อ้าวแล้ววิ่งทำไมมันอืม
Hey, uh, Hunter, can you go mid? Can you go mid? Help, help Storm.
Uh, oh. Sports sport though, I started. Huh?
โคตรแรงเลยแม่ไอ้สัตว์
Can kill though. Bounty, boys.
That's sad, bro.
Can you help me? Come, come. Uh, cannot, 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 cannot. Go back.
ไม่ใช่นี่นี่ฮีโร่ควายเล่นก็เก่งของจริงเลย มันแรงเกินไปอะ ทางขวามันหวาดน่าจะหวาดบนเนินกู
Go, go.
Wait, wait, wait.
Tiny, tiny! Ah!
แมงโก้แมงโก้
ว้าว นอกติส
Wow.
มันรู้ได้ไงเป็นกูอะ คือแบบอุบาทมากนะเว้ยกูไอดีเอเตอร์เล่นนะเว้ย
Wait, let him six, bro.
นอกติดมาเล่นเองเลยเว้ย รีเจนรีเจนแป๊บนึง
รู้มากที่ไหนไอ้นี่แม่ไอ้สัตว์ เอาเข้าไป
พอเลยพอเลย อุ้ย
ไอสัตว์มันไม่มีรองเท้านะเว้ยส่วนมึงมี อะไรอ่ะ
Coming, coming.
Think throw jungle. He doesn't wanna defend this.
อุ้ย sorry sorry my bad my bad.
ไอ้เหี้ยวาร์ปก่อนกูอีก
Bounty, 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 someone, bounty! What the fuck?
เอ่อ Hunter take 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 my bottle Hunter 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 ลุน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 
Oh my god. Fucking warded or something. Yep, yep, I know, I know, I know.
ไอ ไอ พี พี bot you can see.
Go, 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 go. No, go now. Use, use the other one. Fly, fly, fly.
Nice.
We have Ravage. We can fight this. Storm, come. It's like I ulti. Nice team.
แต่กูจัดการให้มึงดูนะคอนดาไอสัตว์ Go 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 I can fly I got bing I got it
I can tip it up if needed. Go, go.
Go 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 here go here
Oh, someone has to take my stocks here. Panda.
หืมพี่ดีนี่กดดันดีมากเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่ดี
มันเห็นจังหวะกูกิ้งไปเออมันหยุดตีคีไปเมื่อกี้ไม่รู้มันเห็นจากมุมไหน
Damn. Fly, fly.
Oh my god ไม่น่าไปเลย
Go, jump on the tiny guys. The trend. What the fuck, kill him. Storm?
No, I gonna die if I jump. They see me. Fuck you.
Uh,
มึงอืมอืมไทยเปิดโอ้โหแย็ดแม่กลัวตายจัดจัดไอ้สัตว์ ไม่โดดอะไอสัตว์ เรื่องของมึงอะ
Back, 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 back. It's warded.
Hunter, can we go? Can we go? Can we fight Hunter? Where are you? Fight, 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 Hunter. You have dagger. Let's go. Please, please, please. Okay.
คือไอ้เหี้ยไทยมันรออะไรมัน ของมันไม่รู้อะ
Jump, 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 stop.
โอ้ยแล้วลาเวทวันนี้
Oh, wow.
Draw, draw, draw. Tiny, tiny, careful.
เอาให้แตกนะ I need Salah to go first and Titan move. Oh my god. อืมเกินไป มันเสียเยอะอะดิ มึง วิ่งแบบนั้น
Get back, get back, get back.
น่ะ มันต้องให้สลักไปก่อน กูไม่มีมานาพอ สตอมแพดนี้มึงโดดได้ทั้งแมปที่ไหน
Careful, careful.
อุ้ย โทษโทษพี่ดีโทษมือลั่น
We cannot rush.
ไอ้
Back, back. Oh, oh, go, go.
โอ้ย พี่ดีเอาเยอะว่ะ เอาแมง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  ใช้ใช้นี่ใช้นี่ใช้ใช้ เฮ้ยพี่ดีเปลี่ยนไอดีแล้วพี่ดีเล่นเทพขึ้นว่ะเฮ้ยไม่น่าเชื่อ เอาว่ะ
ให้สลักแทงดิ มันรีเลือดได้
อ่าอ่าอ่าโทษครับโทษโทษผมเล่นผมเล่น
เอาลงมา
โทษพี่โทษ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  คำเองคำเองคำเอง ตามเพื่อนหน่อยพี่ดีตามเพื่อนหน่อย
มันสู้ยากมันมีอันติแล้วก็กลับมาแบกแบกตีไปมันก็ฮิวได้อยู่ดีลงมาทำคลิปล่างมา
โอเคโอเคได้
ถ้าเลนสลากมันแตกถ้าเลนสลากมันไม่แตกมันก็ชนะดิ
สอนหรออา
บัตซิเกอร์อะไรแพ้สลากวะ กูคงจะไม่ไหวกับ mid lane ต้องไปเล่น sup สี่เพราะว่าแก่แหละไอ้สัตว์
ตอนพี่ดี้เข้าไปไอสัตว์กูจะสาปแช่งให้มึงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
มันตรงไหนวะ
This guy try hard, what the fuck?
เชี่ยพี่ดีแม่งของจริงว่ะ
Go, go, rabbit.
เอาเรื่องเว้ยได้เลยกับพี่ดีเว้ย
หิวตีนวัยรุ่น เมื่อไรจะโดนสักที
พวกนี้ก็ไม่ต่างกับพวกด้านล่างนี่หว่าใช่มั้ยครับ
อย่าไอ้สัตว์เหมือนกันหมดอะ แตกสามเลนตั้งแต่เป็นขี้อะ ลูกกระจอกกูเองไอ้เต้ยอะ ไอ้เต้ยไอ้ดีมึงเห็นไหมไอ้เหี้ยมึงการตัวไม่น่ารัก